จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณสูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะแนวทางในงวดหน้านะคะคืองวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะแนวทางการคำนวณของเราขอเอาสูตรที่เข้ามานะคะท่านผู้ชมมาคำนวณต่อนะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณหาเลขเด่นที่เข้าในงวดที่แล้วนะคะในงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมาสูตรคำนวณของเรานะคะเลขเด่นการคำนวณของเราเข้ามานะคะท่านผู้ชมทางเราจะนำมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะท่านผู้ชม จะร่วมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณของเรานะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สูตรคำนวณของเรานะคะก็ได้ลงให้ท่านผู้ชมนะคะสูตรที่สองนะคะหลักร้อยบนในงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณของเราคำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขแปดเลขเก้าและเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชมผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนออกแปดหกหนึ่งนะคะท่านผู้ชม แปดหกหนึ่งนะคะในงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมาจ้ะเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะท่านผู้ชมเลขแปดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะท่านผู้ชมสามตัวบนออกมาแล้วแปดหกหนึ่งนะคะท่านผู้ชมหลักร้อยบนเข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะ งวดหน้าคืองวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะท่านผู้ชมขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นหลักร้อยบนของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างแล้วก็เรามารอลุ้นกันนะคะว่าสำหรับสูตรคำนวณของเราจะผ่านอีกหรือไม่นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ สูตรของเรานะคะท่านผู้ชมเอาหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะคะบวกหลักหน่วยครั้งที่สามบวกหนึ่งบวกแปดนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะ หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะคะเลขสี่ สี่บวกเจ็ดนะคะสิบเอ็ด สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะท่านผู้ชมหนึ่งบวกหนึ่งนะคะได้สอง สองบวกแปดนะคะได้สิบได้เลขศูนย์นะคะท่านผู้ชมสำหรับผลออกเรามารอลงเรามารอลุ้นกันนะคะแนวทางในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้จ้ะ สำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขหนึ่งเลขสองและเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชม จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะสำหรับตำแหน่งหลักร้อยบนทางเราคำนวณได้เลขเด่นเลขหนึ่งเลขสองและเลขศูนย์นะคะ ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ